ตรงไหนวะไอ้เรื่อง
แล้วมันเอากูก่อน
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
พี่เล่นตัวกระป๋อมเหรอครับกระป๋อมเหี้ยอะไรครับ
เดี๋ยวพี่โทรเปล่า
กูยังรู้สึกว่ากูยังไงตายกูไม่มีข้าวกูหลอดข้าวกูยังหมด
เฮ้ยมันเข้ายังไงวะ
กูก่อย ก่อย
ใช่พี่บอส
กู
จะโดนที
ไอ้เรื่องมึงอยู่ไหนเพื่อน
เมื่อกี้มันตบแรง
กูกูนอนอยู่ข้างบนเลยข้างบนไอ้นี่เลยเพื่อน
มันตบแรงจังวะไอ้ไอ้ไดโน
ใช่พี่มันมันแรงไม่ประตูมันใหญ่ด้วยเลยพี่เราโตกันยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์เองมันน่าจะประมาณหกสิบเจ็ดสิบแล้วเนี่ย
เชื่อโม่วะ
ตรงไหนวะไอ้เรื่อง
แล้วมันเอากูก่อน
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
พี่เล่นตัวกระป๋อมเหรอครับกระป๋อมเหี้ยอะไรครับ
เดี๋ยวพี่โทรเปล่า พี่โทรเห็นถนนไหมพี่
อ๋อ
โอ้พวกมึงตัวใหญ่เนาะกูเหมือนกูเหมือนจิ้งจกตัวเล็กอะไอ้เหี้ย อีเวน
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราล่ากันเพื่อน เฮ้ยไอแลนโก้นี่ไอแลนโก้มาเฉยเลยเนี่ยไอแลนโก้
เฮ้ยเลนโก้มันกินอิ่มเลยเมื่อกี้
นี่ดิสัตว์แลนโก้เหรอไอ้เหี้ยนี่
ฆ่ามันไม่ได้นะฆ่ามันทำอะไรไม่ได้
พี่อยู่ตรงโค้งเลยใช่ไหม
ไม่แต่ตอนนี้กูกูยังรู้สึกว่ากูยังไงตายกูไม่มีข้าวกูหลอดข้าวกูยังหมดเพื่อน
เหมือนจิ้งเหลนเลยเหี้ย
มึงเอาไอ้เหี้ยแลนโก้ไหมล่ะเพื่อน
แล้ว
แดก
เพื่อน
จมน้ำเลยวะ
หลอดข้าวกูจะหมด
มันมันมันต้องรอ stamina ที่เป็นรูปตีนหมดก่อนเพื่อนมึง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 ขึ้นฝั่งไปกดกระโดดให้มันหมดก่อนก็ได้นะปอ
พี่ต้อง stamina
โอเคโอเคโอเคเข้าใจละ
ไอ้โนหลอดข้าวพี่หมดน้อง
เออพี่ต้องกินเนื้อเน่าแล้วแหละผมว่าวัดดวง
ไอ้สัตว์
ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ตรงชื่อผมพี่พี่มาพี่มา
ได้ได้ได้เพื่อน
พี่มาแล้วน้อง
โค้งแง่งเราอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหพี่เป็นคนกินไปแล้วชิบหายแล้ว
พี่อยู่บนหรือ
ไอ้เรื่องมึงแดกไปแล้วใช่ไหม
กูยังไม่ได้แดก
เฮ้ยเฮ้ยพี่จอเอ้ยมีตัวใหญ่
มึงแดก
มาลุมฆ่าได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยต้องฆ่า
โอ้ยเย็นแม่มารับกูก่อน
นี่ไงเนี่ยผมวิ่งมาหาพี่อยู่พี่จอน
ไม่ต้องฆ่าแล้ว
นี่ทางนี้
ทำไมฆ่ากูตายทำไมฆ่ากูตาย
ไปพี่
มึงเอาแม่งดิ
กูต้องฆ่า
นี่นี่มันอยู่ตรงผมอยู่ตรงผมอยู่ตรงผม
ไหนอะไหนมึงอะ มึงอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วแล้ว
เดี๋ยวแล้ว เร็ว กูต้องเอากูต้องเอา
ไล่ผมพี่จอน
โอ้ยพี่เรื่องโคตรเอา
พี่จอนเหี้ยยังไม่เจอมึงเลย
พี่เรื่องโคตรเอาอ่ะ
เอาต้องเอาต้องเอากูเอาสวย กูก็
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับพี่จอนก่อน
กูก็ กูก็แล้วกูก็แล้ว กูก็กูไอ้ กูก็ไอ้
พี่พี่มาตรงถนนได้ไหม
อันนี้พี่วิ่งถนน
กูก็ เฮ้ยฮัลโหลพวกมึงไหนกันอะ
หันซ้าย
กูก็
วิ่งวิ่งตามถนนหันซ้ายมา
กูก็
สวยพี่สวยสวยสวย
เฮ้ยมันเข้ายังไงวะ
ริมน้ำปะ
กูก็ไอ้
น้ำน้ำอยู่ฝั่งขวาพี่
กูก็ไอ้
ใช่พี่บอสน้ำลอยฝั่งซ้ายพี่ผมวิ่งขึ้นไป
กูก็ กูก็ กูก็ไอ้ กูก็
เซิร์ฟ
กูก็ เฮ้ยไอ้โนกูตายแล้วโน ไอ้โนกูก็
ใช่ปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่กดไงเนี่ย
กดได้สองครั้ง
เรียกกูเหนือเลย
ไอ้โนกูตายแล้วโนกูตาย
ตายหมดพี่
ไหนไปหาเอไหนวะ
กัดเลยทีนึงเรียบร้อย
เฮียเราตายหมดเลยเหรอเฮีย
ตายหมดเลย
นู่นนู่นนู่น
โอ้ยเฮีย
วายูแมนบอกมาสู้อยู่มาเร็ว
โอ้ยเวนเอ้ยกูเกาะได้แป๊บเดียวตั้งแต่กูตายอีกอะ
แม่จิ๋วแต่แจ๋วไหนเหี้ยกูบอกก่อนนะ
เฮ้ยพวกเราไปหาอะไรกินไหมไอ้โนอยู่ไหนเนี่ยโน
ผมขอแป๊บนึงได้ไหม
เกิด แต่ข้างบนเลยพี่ผมต้องวิ่งลงไปอีกการอีกนานเลย
อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวพี่รอ
เฮ้ยเอ้ยทำไมพี่เหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้วะ
ไอ้นั่นแหละพี่ถ้าควบคุมไม่ได้ก็พี่น่าจะป่วย
อ้าวป่วยแล้วทำไงอ่ะ
กินพวกมันทำอะไรไม่ได้พี่ถ้ากินพวกตัวเองอ่ะมันแบบว่ามันจะเหมือนมันจะหลอนอ่ะ
เย็ดแม่
มันมันจะหายไหม
หายครับหายหายแต่นานอยู่
เวลาเวลามึงเดินเดินอ่ะมันจะงับไปงับมา
ใช่ใช่พี่
ไม่เรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นอยู่
นั่นแหละ แต่บางตัวมันห้ามกินพวกตัวเองอ่ะ
ไม่แต่ของพี่กินได้นะไม่เป็นไรของพี่ไม่เป็นไร
ตอนแรกกูไม่เป็นไรกู
แต่มันก็เป็นเพื่อน
ไม่เป็นครับเพื่อนกูนี่แข็งกูนี่ สายหลอน
หิวตาย เหี้ย เพื่อน
เฮ้ย
สีม่วงเหรอพี่
กูบ้าตัวกูบ้าอยู่
อย่างนั้นแหละ
หลอนหลอนตัวหลอนเนี่ยกูว่าหลอนเนี่ย
ก็ว่าอยู่ทำไมอยู่ดีๆมันงับมันอะไร
เออ
นี่แน่แน่แน่
ไอเรือเยอะอยู่ห่างๆกันดิเยอะใหญ่ตัวปบกันเองไอสัตว์เหมือนตัวเหี้ยชูคอตอนเนี้ย
ไม่เหมือนตัวเฮี้ยจริงเรากดนอนดิเอาเรากดนอนดูดิตัวเฮี้ยเลยนะเว้ยมันคือเฮี้ยเลยอะนอนอะตอนนอนอะ เฮี้ยเลยไม่เฮี้ยหรอ ใครใครใครเดินเมื่อกี้
ไม่มี
วันนี้ไปหาพวกแกเพื่อน
ไปเกิดไหนดีกว่าเพื่อน
เกิดเหนือแล้วอ่ะผมเกิดแต่เหนือ
กูว่าเราต้องไป
เพื่อน
ไม่กูไม่กูว่าเราต้องไปหาพวกแพะพวกอะไรมาลุมลุมกัดแล้วกินเหรอ
ผมจะหาฟาร์มระหว่างทางเพื่อนผมไม่อยากตัวเล็ก
ไม่กูว่านะเว้ยเราเราเราควรเดินขึ้นเหนือใช่ไหมเราเดินขึ้นเหนือแล้วไปที่เสาเพนปะ
ปะ
เนี่ยเดินขึ้นเหนืออะไรปะเราเดินทางเลย
ไอ้กูมาถูกทางละ
โกโกโก
อย่างจี๊ดอะไอ้เหี้ยเครื่องเอ็นพันอะ บู๊
ได้ยินเสียงแกะ
ไม่มีสิบล้อส่วนเนาะ
ไม่มีไม่สิบไม่สิ
กูเบี่ยงอ่ะ
ไม่สิบล้อส่วนกูเบี่ยงเขาพุ่มแล้วกูนอนเลย
เออกูเบี่ยงเดียวกูให้
จริงๆเราไม่ควรขับตามถนนเว้ย
มันคือเสียง
คนอย่างพวกเรา
ไม่มีเสียงฉากใช่ปะ
ใช่เสียงสัตว์จะเป็นเสียงสัตว์เพื่อนถ้ามีเสียงคำรามก็คือตัวมันเลยอ่ะ
แป๊บนึงนี่กูเริ่มกัดใครไปเรื่อยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไหมเหมือนจะงับมั่วปะ เหมือนเริ่มหลอนปะ
ใช่ไหม แป๊บนึงนะขอโดน อ่าชัดเลยเฮียกำลังหลอน